พยมหรือพญายม คือผู้ถือบัญชีกรรม เทพผู้มองทะลุความจริงที่ไม่มีใครกล้าพูดออกมา ท่านไม่ใช่เทพที่หวังให้ใครกลัว แต่คือพลังของความยุติธรรม หากใครทำดีไว้ แม้ไม่มีใครเห็น พยมจะเป็นดวงตาที่จดจำ หากใครเคยผิดพลาด แต่ยอมรับและไม่หลบหนี พยมจะเป็นพลังที่เปิดทางให้กลับมาเริ่มใหม่ พลังของพยม คือพลังที่ปลดล็อกผลกรรม ทั้งกรรมที่ผูกจากอดีต และกรรมที่คนแบกไว้เองโดยไม่รู้ตัว ใครที่เหมาะสมในการบูชาท่าน คือคนที่ต้องการปลดแอกจิตใจจากความรู้สึกผิด คือคนที่ทำดีมานานแต่ยังรู้สึกเหมือนถูกตัดสินผิด คือคนที่อยากเคลียร์ใจ เคลียร์กรรม แล้วเดินต่ออย่างไม่ค้างคา วิธีเชื่อมต่อกับพยม ไม่ต้องใช้เครื่องบูชาไม่ต้องตั้งตัวใหญ่ ให้คุณนั่งนิ่งหลับตา พูดในใจถึงสิ่งที่อยากสะสาง ขอให้ท่านเป็นพยานในเจตนาที่บริสุทธิ์ แล้ววางมือข้างที่ถนัดลงบนหน้าอกด้านซ้าย หากจิตถึง คุณจะรู้สึกหนักที่อกเพียงเล็กน้อย เหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังตรวจสอบความจริง ที่อยู่ข้างในหัวใจของคุณอย่างเงียบๆ และหากใจคุณนิ่งพอ คุณจะรู้สึกว่าน้ำหนักนั้นค่อยๆหายไป